Hi everyone. I grew up at this hotel. It's beautifully situated by the Chao Phraya River, the main stream of Bangkok. And here is my morning at the Mandarin Oriental Bangkok. Scrambled egg คือไข่คนความสำคัญก็คือคือความสุกของมันนะคะ ต้องมันต้องมีความเป็นแบบ
อ๋อฟังนึกว่าความสุขของมัน
ตอกไข่สองฟอง
นี่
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 บีบาร์บี้เปลือก
ก็อันนี้เป็น French toast นะคะ
เอาไป หอมมากอ่ะแม่ไม่ต้องไปถึงนั่นก็เหมือนได้ทำบุญกับพวกหนูแล้ววันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวดูหน้าน้ำพราวก่อนเราบอกว่าเราจะมาถ่าย breakfast
หน้าแน่นมาก
ขอไปเปลี่ยนชุดก่อนได้ไหม เออสมัยเรียนน่ะก่อนที่จะไปเรียนทำอาหารเนี่ยค่ะทำอาหารไม่เป็นเลยคือเป็นคนชอบทานแต่เป็นคนทำอาหารไม่เป็นนะ
ค่ะแม่ ต้องบอกก่อนว่าคุณแม่เรียนที่กองเบลอ
เรียนที่กรุงที่ที่อังกฤษ
ก่อนที่เรียนนี่ทำไม่เป็นเลยเหรอ
แล้วก็ คือจบปริญญาโท แล้วก็ตอนนั้นช่วงช่วง ไอ เอ็ม เอฟ เราก็เลยรู้สึกว่าแบบกลับบ้านไปก็คงตกงานก็เลย
คุณแม่ตกงาน แล้วพวกหนูไม่อมน้ำมนต์นอนเลยเหรอคะแม่คุณแม่ตกงาน
เดี๋ยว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 จำได้เลยเมนูแรกคือ vegetable soup คือซุปผักค่ะ
ค่ะ
ต้องเริ่มจากการปอกเปลือกผลไม้เรายังไม่เคยปอกเลยคือคือบ้านเราใช้อย่างนี้ถูกป่ะคะแล้วเราเราปอกอย่างนี้นี่เราปอกอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่เขาเนี่ยใช้
ค่ะ ออกเข้าตัว
peeler คือใช้แบบต้องปอกเข้าคือว่าทุกนิ้วทุกนิ้วโดนหมดพอกลับมาก็เปิดร้านอาหารนะคะแล้วก็
โอ้ยไม่หนูไม่ได้ทันตอนนั้นน่
ไม่ทันใช่ป่ะ
แล้วก็
ะ
อร่อยมาก
ก็เลยมีโอกาสได้ทำกับข้าวให้ครอบครัวลูกๆสามีทาน
ค่ะ
breakfast ที่เวลาเราไปเราไปบ้านที่อเมริกาสมัยโน้น
เห็นพี่ดาวเคยถ่ายลงอยู่
ใช่ค่ะเช่นวันนี้จะมี
ที่
French toast วันนี้จะมี scrambled egg วันนี้จะมี omelette วันนี้จะทำแพนเค้ก
ค่ะ
อย่างใดอย่างหนึ่ง
อืม
อยู่มาเข้าหลายๆปีคุณดนจะทาน scrambled egg คุณนบจะทาน egg benedict คุณพบจะทานแพนเค้กบางครั้งก็ aggressive ถึงขั้นว่าขอเช้าเป็น bolognese คุณพ่อไม่ทานเนื้อต้องเป็น bolognese แกะคุณลูกเป็น bolognese เนื้อ
ได้แล้ว
เป็นครอบครัวง่ายๆนะเป็นครอบครัวง่าย
ก็เป็นสองหม้อ เป็นเออก็เป็นคุณดนก็แบบว่าคุณแม่ครับของดนเมื่อไหร่จะได้ครับบอกดนคือแม่ก็คนเดียวแม่ไม่ใช่ร้านอาหารไม่ใช่ร้านอาหาร
อืม
Scrambled egg คือไข่คนความสำคัญก็คือความสุขของมันนะคะ ต้องมันต้องมีความเป็นแบบ
ๆอ๋อฟังนึกว่าความสุขของมัน ความสุขดิบใช่ไหมแต่คือว่าความสุขของมัน
เออคือมันไม่อยากให้สุกมากต้องมีความแบบมีน้ำน้ำอะไรอย่างเงี้ยมันไข่ข้นนะคะก็ถึงจะอร่อยอ่ะต่อไข่สองฟองเชิญค่ะ
อ๋อ อุ้ย
คนละหนึ่งค่ะเชิญค่ะ
แม่
นี่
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 บีบาร์บี้เปลือก เพิ่มความครันชี่
อ่ะโอเค
กรุบกรุบ
ขนตาคุณแม่หรือเปล่า
โอ้ยตายแล้วตัวเองก็ใช่จะรอดหนูอะ
ดีมากค่ะ
ไข่สวยมากค่ะของหนู
ไข่มีความสุขไข่มีความสุข
สวยสวยมาก
คือถ้าเราไม่ใส่นมอะค่ะ มันจะกลายเป็นเหมือนแบบไข่เจียวนะเพื่อนมันก็เลย
ค่ะแม่
ต้องใส่นมเข้าไปเสียหน่อย ก็ใส่นมเข้าไปนะคะ ประมาณสักสองช้อน ขออนุญาตล้างมือแล้วนะคะเกลือ
ซีซอล
พริกไทย
ไม่ใช่
เสร็จแล้วค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ
ไม่ต้องรอ
ไฟไม่ต้องร้อนเลยคือเทไปเลยเพราะว่าเราไม่ต้องการความร้อนใดๆทั้งสิ้นนิดนิด
อ๋อเพราะเดี๋ยวร้อนก็จะมีไข่เจียว
ใช่เพราะเดี๋ยวมันจะร้อนคือเดี๋ยวมันจะมันจะเราจะรู้เองว่ามันร้อน เราต้องเปิดที่ดูดเพื่อความไม่เหม็นนะคะ
เดี๋ยวจะช่วยหน่อยเด็กตึ๊ด
โอเคเก่งมากวะ
มา
อ่ะมาแล้วค่ะ
มาแล้ว
แล้วก็จะเสร็จภายในนี้เห็นไหมคะ
อุ้ยมาแล้วอย่าง
นี่เสร็จเสร็จแล้วค่ะรถ
มาแล้วดู
รวดเร็ว
ค่ะรถค่ะรถค่ะ
ดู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 อ๋อให้ให้ให้มันหยุ่นหยุ่นให้มันหยุ่นหยุ่นอยู่
นี่คือต้องคนใช่มันคือไข่คน ใช่ใช่อย่างเนี้ยอย่างนี้ นิดเดียวประมาณนี้คือคืออย่าให้แข็งจนสุกอย่างเงี้ยค่ะ
อื
คือนี้คือ
ม
ต้องประมาณอย่างนี้
ประมาณอย่างนี้โอเค
เอาจาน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 
น้องดูน่ารักอ่ะมันดูหย่อนยุ่นยุ่นยุ่นนะคะแม่
ปกติก็จะทานกับ
เบคอน
แล้วก็อันนี้เป็น truffle oil
อืม
แล้วก็จะแบบ
หอมมาก
จะต้องแบบ นิดนึงนะคะพริกไทย คือจะใส่เป็นไอ้ smoked salmon ก็ได้หรือบางคนเขาก็จะเอาแฮมอะไรไปคลุกอยู่ในนี้เลยแต่เราว่ามันแบบว่าอย่างนี้ดูดูแบบน่าทานกว่าใช่เชิญชิมค่ะ
อร่อยกว่า
ฉันก็เสียวเหมือนกันนะ
โอ้โห
อืม
เออ
ยังค่ะยังไม่ทันลงคอเลยพี่บ๊อบ
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยป้ามา
อร่อยอร่อย
ถึงมือไม่ตกนะ
อืม
นุ่มนวลกำลังดี
มันจะนุ่มนวลแล้วก็ไม่ความแบบ
นวลมากแม่
มันจะไม่เหมือนไข่ของคนไทยที่มันจะแบบว่ามีความมีความมีความแห้งและมีความสุขก็จะมีกลิ่นนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
แห้งๆมันมีความครีมมี่นิดนึง
คือเกลือพริกไทยนิดเดียวเองแล้วก็อยู่ที่อยู่ที่ความนั่นจริงๆอ่ะเดี๋ยวเมนูต่อไป ก็อันนี้เป็น French toast นะคะอันนี้คือสิ่งที่เราชอบมากอันนี้คืออันนี้คือ
เอา French bread
brioche เราชอบ brioche ก็อาจจะหั่นแบบไม่บางมากอะค่ะ
brioche
ฉันตอกไข่ค่ะสองฟอง
ในนี้ฮะ
แต่จริงๆใช้ขนมปังอะไรก็ได้แล้วก็ไม่ต้องใหม่ขนมปังใหม่มันจะมีความนุ่มแล้วมันทำให้เวลาทอดมันจะนิ่มเกินไปมันจะมัน
อ๋อมันจะเหลวเละ
ไม่แช่ขนมปังไว้ใน
ๆนี่ไข่
ในในไข่อะค่ะคือ จะทอด
ชุบชุบอย่างเดียว
ชุบแล้วก็ทอดเลย
อ๋อ
มันถึงจะอร่อยมันจะแบบไม่นั่นเกินไป แล้วก็ ที่นาวชอบทำคือนาวจะใส่ maple syrup ลงไปเลยนิดนึงไม่ต้องเยอะ
ก็คือเรา อืม
คือขนมปังมันก็จะได้มีรสด้วยตัวของเขาเองแล้ว คือเราชอบใส่น้ำมันไม่น้อยอ่ะ
โอ้โหเยอะมาก
ไม่ต้องกลัวน้ำมันกระเด็นนะคะคือ คือยิ่งกลัวมันยิ่ง กระเด็น
หอมมากอ่ะแม่ไม่ต้องไปถึงนั่นก็เหมือนได้ทำบุญกับพวกหนูแล้ววันนี้ น้องน้อยผู้หิวโหย
เออจริง
อืม
หอมมาก อันนี้กลิ่นดีมากเลยอ่ะ
ทานกับมาสคาโปเน่จะอร่อยคือมันจะมีความแบบมีความเป็นนมมันๆเนยๆแล้วก็มีความเป็นครีมอยู่ด้วย
อืม ค่ะ
ช้อนต้องจุ่มน้ำก่อน
เอาช้อนจุ่มน้ำก่อนเพราะว่าไม่งั้นมันจะติด
อุ้ยอันนี้ต้องต้องต้องมีการกรอบเกิดขึ้นค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าวิธีอะไรนะคะแม่
ควนแนวค่ะ
คอนแนล
อะไรนะ
ควนแนว ก็มีเบอร์รี่ คือการตกแต่งจานให้สวยมันก็แบบทำให้ appetite เหมือนกันนะคะนี่เป็น maple syrup โอเคนี่ก็เสร็จแล้วแล้วก็นิดหนึ่งทุกอย่างที่เป็นขนมเราก็สามารถตกแต่งด้วย icing sugar
อืม
เรียบร้อย
นอน
กินด้วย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 อยากกินด้วยอ่ะ
ก่อนเลยช่วยกินก่อนเลย แม่ก่อนเลยแม่ก่อนแม่เปิด
มันเป็นไซรัปนี่นี่ไซรัป
กลิ่นดีมาก
ลุ้นลุ้นลุ้นของตัวเอง หรือว่า
ต้องให้
อร่อยจริง เร็วด้วยที่สำคัญ ทานไหมฮะไม่ทานอยู่ได้นะฮะ
มันชุ่ม ไม่มันชุ่ม
มาสคาโปที่สุดมาก
ใช่มันกินด้วยกันแล้วมันอร่อยคือพ่อครัวทำก็ไม่เหมือนไม่ไม่เหมือนตัวเองทำอะแต่ว่าก็ขี้เกียจอะ
อุ้ยไปทำทานที่บ้านตามกันนะคะใครทำมาเสร็จปุ๊บแท็กชื่อแท็กมาที่ไอจีคุณแม่ด้วยนะ
ใช่ช่วยแท็กที่ นะคะขออีกคำหนึ่งนะ เราก็ไม่ค่อยได้กินของเราเองหรอก จริงๆคุณแม่แม่บ้านที่อยากทำมาให้ลูกอะคือมันไม่มีอะไรยากแต่ว่ามันเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่เราก็สะสมมาอะไรอย่างนี้ก็ enjoy นะคะทำแล้วแท็กบอกกันด้วยเนาะใน
ค่ะสามีรักสามีแท็กมาบอกกันด้วย
ไอจีดาว Narongdej กับ แฟนเพจเรื่องของดาว
ใช่
ตามกันหรือยังคะกดอะไรนะกดกระดิ่ง
กดกระดิ่งกด subscribe
subscribe กดไลค์กดแชร์กดทุกอย่างที่อยากกดแล้วบุญจะส่งให้เราสุขใจขอให้ได้บุญนะ
กดไลค์กดแชร์
ใครที่กด subscribe ขอให้ได้บุญเยอะนะคะ
เลิศ
เราบอกว่าเป็นแฟชั่น
สวัสดีค่ะวิธีการใส่ เดี๋ยวจะทำให้ดูเลยอ่ะ เพราะว่าหลายคนถาม
อ่าฮะ
จริงๆกางเกงเป็นแบบไหนคะตรงนี้
จริงๆมันตรงนี้แต่ว่าใส่อย่างนี้แล้วมันจะดูเหมือนแบบแน่นไปหมดดูไม่โปร่งเพราะฉะนั้นเวลาใส่ก็เลยจะต้องให้มันแอบเห็นข้อเท้า เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยข้อเท้ามันจะเล็กแล้วมันทำให้เราดูดูเพรียวขึ้นจริงเป้าอ่ะ
จริงค่ะ
ถ้าไม่ต้องพับคือเราก็ต้องดึงขึ้นมาอย่างเงี้ย
อ่า
มีสองอย่างถ้ามันเป็นกางเกงวอร์มที่เป็นขาเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะดึงขึ้นมาคือต้องให้เห็นข้อเท้าอ่ะข้างหนึ่ง แล้วมันจะดูมันจะดูเพรียว